เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ใช้กันสากลทั่วโลกบิลลี่เกรแฮมมาร์ตินลูเทอร์คิงก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์มานานแล้ว หรือว่ารู้สึกว่าหยุดอ่านไปนานมากๆนะครับ อยากจะกลับมาอ่านใหม่ หรือใครที่หยุดอ่านไป สามสี่ เดือน กลับมาก็อ่านที่เดิม อย่างยกตัวอย่างเช่น บางทีอ่านยอห์นไปแล้วกลับมาอ่านอีกทีนึง ก็คืออ่านยอห์นอีกกลายเป็นว่าเรากับพระคัมภีร์เนี่ยในปีปีนึงเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากในการอ่านพระคัมภีร์นะครับ เทคนิคนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้กันสากลทั่วโลก นักเทศน์ระดับโลกอย่างบิลลี่เกรแฮม มาร์ตินลูเทอร์คิงก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือเริ่มที่สุภาษิตนะครับอ่าทำไมต้องบอกว่าเป็นสุภาษิต เพราะว่าสุภาษิตเนี่ยมี สามสิบเอ็ด บทถูกไหมครับ ให้ สามสิบเอ็ด บทนี้เป็นตัวแทนของ สามสิบเอ็ด วันใน หนึ่ง เดือนนะครับ เมื่อคุณรู้สึกว่าอยากเปิดพระคัมภีร์มาอ่านในวันไหน คุณก็อ่านพระคัมภีร์สุภาษิตบทนั้นนะครับ สมมุติว่าวันนี้วันที่ห้าเนาะเราก็เปิดสุภาษิตบทที่ห้ามานะครับ อ่านจบนะครับ จบแค่บทเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นพรุ่งนี้วันที่หกก็อ่านไปบทที่หก บทที่เจ็ด บทที่แปดนะครับ ตามวันไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าถ้าวันไหนหยุดอีก สมมติไปหยุดวันที่สิบ อ่านอีกทีวันที่สิบห้านะครับ คุณก็เปิดสุภาษิตบทที่สิบห้านะครับ แล้วก็อ่านไปอย่างนี้นะครับ เดือนหน้าก็กลับมาอ่านสุภาษิตบทที่หนึ่งใหม่ ในหนึ่งปีคุณจะอ่านสุภาษิตได้ถึงสิบสองรอบ และสิบสองรอบแปลว่าอะไร สิบสองรอบแปลว่าจิตใจเรานั้นจะมีสติปัญญามากขึ้น เพราะว่าสุภาษิตบอกถึงอะไร เป็นข้อความย้ำเตือนจากพระเจ้าถึงมนุษย์ว่าให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาและดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาดนะครับ อ่านพระคัมภีร์ไม่รู้อ่านตรงไหน เริ่มที่สุภาษิตได้นะครับ หนุนใจดังนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ติดตาม Biblethings ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ